ไม่มีคำว่าบังเอิญ ถ้าเราเคยทำร่วมกันมา เคยทำบุญกันมา เคยช่วยเหลือกัน เราก็จะมาพบกันในวันนี้ เคยสังเกตกันไหม บางครั้งเราเพิ่งเจอกันครั้งแรก กลับรู้สึกผูกพัน บางครั้ง ก็เกลียด ทั้งๆที่ไม่มีสาเหตุ เป็นเพราะว่าชาติใดชาติหนึ่ง เคยทำดีกันมา เคยจองเวรกันมา ถ้าเคยทำดีกันมา เคยเป็นคู่บุญกันมา เวลาเจอก็ผูกพัน รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน แต่กับบางคนกลับรู้สึกเกลียด การเกิดใหม่แต่ละครั้งเนี่ยมันจำไม่ได้หรอก แต่มันฝังไว้ที่ความรู้สึก สุดท้ายแล้ว ความดีก็อย่าทิ้ง ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ ก็จงทำมันต่อไป เจออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะการทำความดี มันจะเพิ่มบารมีให้เรา มันจะทำให้เรานะ เบาลง เวลาเจอปัญหาหนักๆ เวลารู้สึกเกลียดใครไม่ชอบใครนะ แผ่เมตตาไปให้เขา ขอให้เขาเจอสิ่งดีๆ ขอขมา ขอให้จบกันแค่นี้ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อย่างน้อยการเกลียดของเรานะ มันจะไม่ฝังไว้ แล้วก็ไม่จองเวรกันอีกนะ มันจะจบกัน